วันที่ 12 ตุลาคม 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่สมาชิกโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และมอบถุงพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่หน่วยความมั่นคง ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ บ้านแม่ตุงติง ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ โอกาสนี้นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ได้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการฟาร์มตัวอย่าง บ้านแม่ตุงติง และชมผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ พร้อมปลูกต้นไทรย้อยใบแหลม ต้นอะโวคาโด และประชุมรับฟังบรรยายผลการปฏิบัติงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านแม่ตุงติง โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านขุนแตะ และโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านดงเย็น ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรบ้านแม่ตุงติง ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2540 โดยทรงทราบว่าราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ยากจน แต่มีความมุ่งมั่นช่วยกันรักษาป่าได้เป็นอย่างดี จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านแม่ตุงติงขึ้นบนพื้นที่ 147 ไร่ เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่โครงการ มีรายได้เสริมจากการดำเนินฟาร์มเป็นแหล่งอาหารให้กับราษฎรในพื้นที่โครงการ เป็นแหล่งข้อมูลจากการสาธิตและทดลองของส่วนราชการที่ดำเนินกิจกรรมในฟาร์ม เป็นแหล่งศึกษาและถ่ายทอดกรรมวิธีดำเนินการที่ได้ผล มนู พุทธิมูล รายงาน